นี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของ เมืองสวิตนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สีส้มชอบซะด้วย อ๋อ สัญลักษณ์ของเมืองสวิตนะคะนี่ค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ เมืองสวิตเขาค่ะ นี่ค่ะ การเดินทางรถไฟสวยไหมคะ อ๋อ สวิต มาค่ะ เดี๋ยวได้ทองแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียว ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแหล่งที่ ร้านดอกไม้ ก็เดินถ่ายรูป ร้านดอกไม้นะคะ ค่ะ สวยไหมคะ รถ ค่ะ
ฝั่งนู้นเดี๋ยวรถมา
เข้าร้านนี้ก่อน
จะไปช่องไหน
เราไปดูซ่องนี้ค่ะ ไปค่ะ ดูนะคะ นี่ โอ้ยอยากได้แหวนจังเลย สวยมาก อันนี้เป็นแหวนเพชร หากิ๊กซื้อให้ก่อน โอ้ตรง นี้ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ซอก ไปดู เนี่ยอยากถ่ายรูปพวกนี้ สวยมากเลย เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราต้องมาถ่ายรูปแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ รอ มานี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวจะถ่ายแบบไว้ก่อน เพราะว่างานแฟนซีที่นอร์เวย์ นี่ค่ะ แฟนซีที่สวีเดน พูดผิด ค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าจะ จะพาไปดูที่สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ